สวัสดีค่ะ แฟนเพจสองเพจแม่ลูกทำกินค่ะ เสิร์ฟหมูไฟสู้พี่น้องฟังกันเด้อมื้อนี้เด้อบานนี้ เศร้ามีแห้งอัน เศร้ามีแห้งเฮ็ดเวียกก็เสิร์ฟหมูไฟสู้พี่น้องฟัง โอ้ เฮาโอ้ พวกเสิงเฮาโอ้ ไหว้พุทโธธัมโมเลิศล้ำ ไหว้พร้อมพรำหลวงปู่ผู้ทรงศีล ไผ ได้ยินเสียงหลานยามโอ ให้ห้องโหอยากมาม่วนนำกัน บอกเทพสวรรค์ซอยเปิดทางให้นางแน่ สาธุสากราบวันทาน้อมเกล้า ขอไหว้เจ้าคุณพ่อกรรมการ พวกลูกหลานก็ขอวันทาน้อม ไหว้เบิดพร้อมเจ้าปู่อยู่หลักเมือง ให้มาเทียมยามเสิงให้งามคอง ไหว้คุณอ้อปองให้หลิงซองในปัญญา ลูกหลานมาแข่งขันอยู่นี่ ได้ที่สามสี่แล้วแต่เพิ่นสิเห็นใจ ลูกเป็นไทยศรีสวัสดิ์หมู่หา แต่กี้เป็นป่าเป็นเขตพื้นที่สีแดง ได้สู่เอาแห้งเข้ามาทางมากล หลบลี้ซ่อนย้อนเป็นที่ของทางการ โชคลูกหลานหลายคนได้อยู่ต่อ ใต้เงาของพ่อมหาราชภูมิพล พอได้ส่งคนมอบโครงการหลายอย่าง กันผู้เป็นอ่างกักน้ำไว้ปล่อยปลา ให้พวกเขตนามีน้ำกันบ่ขาด แถมให้โอวาทจำได้บ่แบบพอเพียง สร้างบ้านแปลงเมืองศรีสวัสดิ์งามพอง ผ้าฝ้ายไล่ลองงามยิ่งกว่าของไผ ย้อนน้ำพระทัยของพ่อหลวงรอเก้า พระเทพเพิ่นเข้าเสด็จมาเบิ่งผลงาน ต่อยอดสืบสานโครงการตั้งหลายอย่าง ให้แสงสว่างให้มีที่ศึกษา เพิ่นให้ครูมาเปิดโรงเรียนเขียนอ่าน นี่ละญาทานบ้านหนองไม้ที่มาแฮง ปลูกผักฝากแฟงน้ำบ่เขินบ่ขาด หากมีโอกาสไปยามแน่เป็นทางการ ไปเยี่ยมเบิ่งงานของแม่บ้านเด้ออีพ่อ ผ้าไหมคนทอได้ขายส่งเข้าโครงการ ได้ฝากผลงานมีขายกันทั่วลา เป็นร้านคู่ฟ้าอุดหนุนซื้อแน่เป็นของขวัญ มื้อนี้สมควรสิลาลงโค้งตาว ขอบคุณอ้ายบ่าวนายกหนุ่มอยู่ตำบล เพิ่นเข้าถึงคนใดซอยเหลือตลอด เลือกนายกออดได้ทุกสิ่งบ่ผิดหวัง ลาแล้วคนฟังลูกขอลาเด้ออีพ่อ ปีหน้าสานต่อบุญบั้งไฟใหญ่จั่งเจอกัน ไหว้ฮอดประธานกรรมการลูกลาก่อน ไหว้ฮอดประธานกรรมการลูกลาก่อน แต่งโดยอาจารย์สะอาด ฟาดเรียบพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นไปตำบักหุ่งอยู่ไสก่อหือ อยู่เครือสหพัฒน์พี่น้อง ขอบคุณค่ะ